รัฐบาลไทยประกาศสงครามกับบุหรี่ไฟฟ้า จับจริง ปรับจริง สถิติการจับกุมพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่อง ปี 2568 จับได้แล้วกว่า 2,600 คดี สถิติยอดจำหน่ายและผู้เสพบุหรี่ไฟฟ้า ลดลงกว่า 80% ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา บุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้แค่ทำลายปอด แต่ยังเพิ่มความเสี่ยงโรคจิตเวช ซึมเศร้า และฆ่าตัวตาย รัฐบาลเดินหน้า 3 ยุทธศาสตร์ ปราบปราม ป้องกัน และแก้ไขกฎหมายบุหรี่ไฟฟ้า พบเห็นการลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้า แจ้งได้ที่สายด่วน 1166 หรือสถานีตำรวจท้องที่